สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูลูกตาลในคาบแนะแนวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ครูก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มีหัวข้อสนุกๆมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในหัวข้อในวันนี้ค่ะ เป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวนักเรียนมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการเรียนออนไลน์นั่นเอง ไม่มีใครไม่รู้จักการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เพราะทุกคนก็เรียนออนไลน์กันอยู่ โดยสิ่งที่ครูจะมาชวนนักเรียน ศึกษาหรือว่าเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้นะคะเราเนี่ยจะเรียนออนไลน์ยังไงให้มีประสิทธิภาพนะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะคะ นักเรียนโลกของเราค่ะกำลังเผชิญอยู่กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะทำให้ รูปแบบหรือช่องทางการเรียนของเรานะคะ เปลี่ยนไปจากการเรียนในห้องนะคะ การเรียนออนไซต์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นการเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเราต้องรักษาระยะห่างเพื่อรักษาสุขภาพของเรานะคะในการเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะรับมือหรือเตรียมพร้อมในการที่จะเรียนออนไลน์ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยครูก็เลยมีเคล็ดลับหรือเทคนิคแนวทางที่จะช่วยให้นักเรียนมือกับการเรียนออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางที่ครูนำมาฝากนักเรียนกันเลยนะคะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนเนี่ยควรที่จะจัดระเบียบตัวเองนะคะ ควรที่จะตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสื่อการสอนที่ครูเนี่ยใช้ในการเรียนการสอนได้หรือเปล่า ควรที่จะศึกษาเครื่องมือที่จะใช้ในการเรียนนะคะ แล้วก็พยายามศึกษาข้อมูลนะคะ ฝึกฝนในการใช้เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยในการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งต่อไปนะคะก็คือการจัดสภาพแวดล้อมค่ะให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ เนื่องจากว่าก็จะมีลักษณะการเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะเรียนรู้ได้ดี ถ้าเกิดว่ามีการเปิดดนตรีคลอไปเบาๆนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเรียนรู้ได้ดีในพื้นที่เงียบไม่มีเสียงรบกวนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมีการตรวจสอบหรือว่าจัดสภาพแวดล้อมนะคะ ให้เหมาะสมกับลักษณะการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ เพื่อที่ให้เรานะคะสามารถที่จะเรียนรู้ ผ่านออนไลน์นะคะ เรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะแนวทางต่อไปนะคะ สิ่งที่สำคัญในการเรียนออนไลน์อีกอย่างนึงนะคะ ก็คือการจัดตารางเวลาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีครูหรืออาจารย์มาคอยเช็คนะคะ หรือว่าคอยเตือนว่าเราเนี่ยจะต้องทำงานอะไรบ้าง แน่นอนเลยค่ะว่าการจดบันทึกงานหรือสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ แล้วก็สร้างตารางเวลาที่จะต้องส่งงานนั้นๆนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะนักเรียนและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการเรียนออนไลน์นะคะ ก็คือการมีส่วนร่วมและการมีความกระตือรือร้นในการเรียนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยควรจะมีความคิดริเริ่มนะคะ หรืออาจจะมีการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมในการเรียนนะคะ เพื่อที่จะ สามารถที่จะ มีส่วนร่วมในชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งในการเรียนออนไลน์นะคะ ก็คือการเปิดใจนั่นเองค่ะ นักเรียนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกสบายใจที่จะแสดงความคิดเห็นภายในใจเงียบๆคนเดียวมากกว่าการตอบคำถาม เพื่อมีส่วนร่วมในห้องเรียนออนไลน์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเปิดใจนะคะ แล้วก็ เปิดกว้างมากขึ้น สามารถก้าวผ่าน comfort zone ของ ตัวนักเรียนได้เนี่ย แล้วก็พยายามที่จะมีส่วนร่วมในห้องเรียนเนี่ย ก็จะสามารถทำให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจเนื้อหาในการเรียนออนไลน์ค่ะ แล้วก็ทำให้ความรู้ของเราเนี่ยมีการ เปิดกว้างมากขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การถามคำถามนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการเรียนออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าในการเรียนออนไลน์นะคะทำให้การสื่อสารของเราไม่มีประสิทธิภาพมากที่ควรค่ะนักเรียน เนื่องจากว่าอาจจะด้วยข้อจำกัดในเรื่องของเทคโนโลยี หรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆ มาเลยทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพลดน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นการถามคำถามเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก นอกจากการ ไขข้อสงสัยของเราแล้วนะคะ เป็นการเสริมสร้าง ความรู้ ความเข้าใจให้มีความชัดเจนมากขึ้นค่ะนักเรียน โดยในการเรียนออนไลน์นะคะ เราควรที่จะมีความรับผิดชอบต่อตัวเองให้มากๆค่ะ เนื่องจากว่าในการเรียนออนไลน์เนี่ย มักจะไม่มีคนมาคอยบอกคอยเตือนคอยกระตุ้นเราให้ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีความรับผิดชอบต่อตัวเองนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเรียนออนไลน์เลยนะคะนักเรียน และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือการให้รางวัลตัวเองค่ะนักเรียน นักเรียนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะในการเรียนออนไลน์เนี่ยเราต้องมีการให้รางวัลตัวเองด้วย การให้รางวัลตัวเองนี้นะคะ เป็นการที่ ทำให้การเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ไม่เครียดจนเกินไปค่ะ แถมยังเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับเรานะคะ ในการรีบทำสิ่งนั้นให้สำเร็จค่ะ เมื่อเราทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้แล้วนะคะ หรือว่าเรียนจบตามที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ย นักเรียนก็อย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเองเมื่อทำเสร็จบ้างนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้ตัวเราเองเนี่ยมีแรงพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ อย่างเช่นการสั่งอาหารที่เราชอบมาที่บ้านนะคะ ดูหนังดูซีรีส์ที่กำลังฮิตนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นรางวัลที่ดีให้กับเราในช่วงนี้ได้เช่นกันนะคะ นักเรียน ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าการเรียนออนไลน์ให้สนุกเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากหากนักเรียนทุกคนเนี่ยมีการปรับตัวนะคะ กลับมุมมองนะคะ มองมันในเชิงบวกให้มากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการเรียนก็สนุกกับมันมากขึ้นนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนเนี่ยก็ได้เรียนรู้แนวทางในการเรียนออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพที่ครูนำมาฝากกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนร่วมสนุกกันก็คือให้นักเรียนนะคะลองเสนอแนวทางการเรียนออนไลน์อย่างมีความสุข หรือว่าการเรียนออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพในแบบของนักเรียนนะคะ มาให้ครูอย่างน้อยคนละ 1 แนวทางนะคะ โดยครูเนี่ยจะให้ลิงก์ Padlet ไปให้นักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ พิมพ์คำตอบมาให้ครูนะคะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ระดับชั้นให้เรียบร้อยนะคะ แต่ไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ ในเมื่อนักเรียนเนี่ย มีแนวทางของตัวเองแล้วใช่ไหมว่ามันอาจจะไม่เพียงพอเราอาจจะต้องการแนวทางเพิ่มเติมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะไปศึกษาแนวทางการเรียนออนไลน์ของเพื่อนได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยชอบแนวทางของเพื่อนคนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะกดถูกใจให้กับเพื่อนคนนั้นได้นะคะ อ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนนะคะคำตอบไหนแนวทางไหนที่ได้หัวใจมากที่สุดนะคะ ครูจะมีรางวัลให้1รางวัลค่ะ ครูจะลองอ่านแนวทางการเรียนออนไลน์ของนักเรียนนะคะ ไว้เจอกันคาบหน้าค่ะนักเรียน